นวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic c a r นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้าณะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอเฟกแบะมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจ้าเนี่ยาจ,จะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจ้าฉีดไปแล้วนะนิดนึงนะคะ คือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจา้ะแล้วคนที่แบบว่าผมห่อผมอะไรอย่างงี้ตรงนี้ช่วยได้เลยและตัวเองก็มีเซรั่มพี่จ๊ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเรย์ด้วยคือวันนี้เราปิดผมบางชีดปิดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราชีดกันเร็วๆนะคะ ไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสะเปรย์ปกติหนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ได้ก็ประมาณ5-10นาทีแต่ถ้าใช้ไดก็ประมาณนาทีก,กว่าไม่แห้งเลวคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ1เลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ สามไม่ดอกและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปตำเลยจ้าแม่ิน Kiss Magic แ a n นะคะโหรสดับรับอันนี้สีน้ำตาลน,นะคุณ